นี่คือต้น ต้นอะไรนะพ่อ มีชื่อไหม
อืม
มีชื่อไหม
คืออะไรอ่ะ
ต้นอะไร นี่คือต้นมีหนาม
น้ำ
แต่หนูไม่รู้ว่าต้นอะไร พ่อไปเอามา
อืม
อันนี้คือไม่ได้เอาให้เป๊ปซี่กินนะคะอันนี้ <laughs> กินเหรอ
กินกิน
ใช่บ่อันนี้คือหนาม พ่อไปเจอมาที่ป่า โอ้หนาม โอ้ my god
อันนี้มันหายากเลย
หายากด้วย
อืม
เป็นปอกอันนี้ นี่อันนี้ ดีใช่ไหม
อืม
เป็น เป็นเอาไว้มาถักอันนี้ ขูดเปลือกเนื้อข้างในมัน เอาเนื้อข้างในมันมาถัก นี้
เป็ดฟังดูจะน้องน่ารักครับ
หนูเพิ่งรู้จากพ่อเนี่ยแหละ นึกว่าแต่เอามาให้เป๊ปซี่กิน
สมัยโบราณสมัยโบราณเขาทำเชือกเชือกและและประโคนหรือว่าเชือกผูกน่ะเขาทำแบบนี้นะ
ทำยังไง
หืม
สาธิตหน่อย สาธิตหน่อย ปอกเปลือกต้นหนาม
แต่ที่ตรงกันนี่มันไม่เข้าเห็นไหมเห็นไหม
มีดกระจอก
อันนี้คือต้นหวาย
อ๋อ ต้นหวาย
อืมเรามาทัก
อันเดียวกับที่เอาสานตะกร้าไหม
ใช่ครับอันเดียวกัน
ต้นหวาย
อันนี้แต่ที่สถานการณ์ส่วนมากเขาจะปลูกไงเคยปลูกขายแต่อันนี้มันเป็นต้นไม้ที่แบบเกิดตามธรรมชาติ ถ้าสมัยเด็กๆน่าจะไม่รู้มั้งไหม นางรู้ไหม
ไม่
ก่อนอยู่เชียงรายแต่ก่อน ยาวมาก พอตัดแต่ก่อน ตัดไว้ แล้วก็เอา เอามาไว้ใช้งาน
เปลือกข้างในมันสวยมากเลยอะ
ก็ไว้เนาะ
เปลือกข้างในสวยมาก
พอแกะนี่ฮะเนี่ย อะไรที่มันสวยๆอ่ะมันต้องมีหนาม
<laughs> มันต้องอันตราย
ให้ดู กุหลาบยังมีหนาม สาวงามยังมีพิษเลย ผู้หญิงไม่ใช่เลขคณิตจะคิดทำไมให้ปวดหัวเห็นไหม
ใช่
เห็นไหม พับ พับมันเป็นท่อนเป็นท่อนของมัน เนี่ย แปะไปปั๊บท่อนอยู่นี่ นี่ข้อมันหนึ่งข้อ ต้นหวาย ก็แกะตัวนี้อีก เออ ดูน้ำไทยน้ำไอซีดูดิ น้ำนี่สุดยอดเลยนะ
มันก็ไม่ได้แข็งนี่น้ำนี้
นะ อ่า
เมื่อกี้หนูเอา
หาพวก
ก้นแก้วเคาะดู
ฮะ
มันนิ่มๆนะ
น้ำน้ำนิ่ม
ใช่
มา น้ำมัน น้ำมันเป็นน้ำนิ่มกว่านะ อืม
นี่คือน้ำ น้ำแบบขึ้นเต็ม เต็มต้นมาเลย
อือฮึ
อันตรายเวอร์
เคยเห็นน้ำแบบ น้ำแบบอะไรกระดูกงูไหม
แบบไหน
กระดูกงูเคยเห็นไหม
นี่นะ
อืม เดี๋ยวโชว์ให้ดู
น้ำกระดูกงู เพราะอ๋อ
จับดูสิ จับดูจับดูรอบเลย
<laughs> แล้วถ้ามันบื้อล่ะ
จับดูอ่ะ จับดูมันไม่บื้อหรอก เป็นไง รอบทิศทางไหม
อืม
ฮะ
ใช่
นี่กระดูกงูนี่ เฮ้ยเดี๋ยวตรงนั้นเกาะตรงนั้นอ่ะดัวเกาะดัว
อ๋อ
อืมกระดูกงู
อันนี้
ทำไมจะเลาะสิ
น้ำกระดูกงู
อืมอันนี้เดี๋ยวเราจะมาไว้ถักใส่ปอกมีดใส่อะไร
อืม
พอเข้าไปตัดหญ้าเจอดง ซึ่งมันหายาก
อ่ะ คืนที่เดิม
เนี่ย นี่ฟ้าจะหลดสิ
ถ้าไปตีคนนี่เจ็บไหม
หืม
ไม่น่าเจ็บเนาะเพราะมันหักง่าย
หื ม ไม่น่าเหลือครับ
มันหักง่ายไม่ใช่เหรอ
มันไม่หักครับ มันหักเฉพาะอันนี้เปลือกมันนี่ อืม นี่คือตรงตรง ข้อมันเห็นไหม ตรงข้อมันเราก็จะเอา โอ้ เด เย้ นี่ก็ ไม่เย้ เอาไปเอาไป ไปแต่งเยงแบบสี่ไง ใส่ลวดลาย เอาไปเขียนชื่อแบบสี่นี่ นี่มันคือข้อของมันเนี่ยข้อมันอยู่ตรงนี้เห็นไหม งอกงอกเลย แต่ส่วนที่เหลือ
เออ
<laughs> มันง่ายไงเนี่ยง่ายที่ไหนดูอ่ะเนาะ
ไม่ถ้าตีแบบ
เนาะ
ถ้าเราเหวี่ยงแบบ
เวียงมันก็รอบตัวหนูเลยเนาะ
มันอ่อน
อืม
มันย้วยขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
มันไม่หักเหรอ
มันไม่หักก็บอกว่ามันไม่หักหักที่ไหนอันนี้มันข้อของมันนี่ อืม อืม เนี่ยเดี๋ยวก่อนเขาทำเชือกมงคลช่าง เราก็ทำให้มันเป็นอย่างนี้ ใส่เส้นใส่สามเส้น หักที่ไหนด้วย หนูตั้ง
<laughs> ไปดีกว่า ไปดูเป๊ปซี่ เป๊ปซี่ วันนี้เรามีหญ้าจากผู้ใหญ่ใจดีมาให้พี่เป๊ปด้วย เจ็ดสิบมัด แล้วก็ช่องพลายพงพัฒน์ลุงวี ทั้งหญ้าและสับปะรด ขอบคุณค่ะ เอฟซีสวัสดีครับน้อย ครับเร็ว ครับ อ้อนยังเอฟซี อ้อน ตาหวาน ตาหวานมือสูง ตาหวานเร็ว ตาหวาน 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 ตาหวานเร็ว น่ารักจริงๆ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ยังยัง เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไอ้น้องอย่าเพิ่งไป เอาอีกบ่ เอาอีกไหมเป๊ปซี่ เอาอีกไหม เอาอีก เอาอีกบ่